ก็4,000ก็
เนี่ยตัวละพันก่อน
เออก็ที่เอาตัวละพันก็แบ่งไปคิดว่านะ ก็ YouTube ไปเสียกบ่มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนแรกทำโอ้ยของเอ้ย
เอา นึกว่าสิไปตลาดหุ้นเด้อไม่ได้ว่ามา
ไปหายังมากิน
9,000นะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวน้อยเท่าไหร่
เอา
พาไปกินกัน
ดูควายครับดูควาย
แม่งอาคารนี่ มาถ่ายทางนี้ดิ
บ่ไปให้
ฮะ
ถ่ายเลยจะปอกไว้อะเห็นส้ม
ครับมาดูควายครับ
เจ้าห้าน่ะเขาอยู่ไหมนี่นี่นะเจ้าอ่ะ
เห็นสอง
นี่109,000
เอาปะ
โอ้ดินั่งเด็กก็
ฮะ
เปลี่ยนใหม่แล้วนี่
เปลี่ยนเจ้าของอะไรเดีย เดี๋ยวครับมาดูควายครับควายตะบุญครับ บ้านสักดง
เออ
แม่นางครับ
นางสามตัว
นาง3ตัว แม่ใหญ่ตัวหนึ่ง
เออ
แม่ใหญ่หมันบ่เนี่ย
เอา
มา
หมอก็จบว่าท้องเราก่อนอะไรเงี้ยวะ
หมอจกแล้วบ่
หมอมาเนี่ย
นี่ก็ว่ามันทึกนะ
เออว่ามันทึกกันนะว่าทึกนะทุกคนว่ามันทึก
มันเป็นหมอ100%เจอว่ามันทึกอยู่แต่มันทึกไอ้อย่างบ่รู้แล้ว ทึกช่วงน้ำหรือทึกช่วงขี้
จก
จก
ดูแล้ว
ลองจกจกเบิ้ง
ว่าต่ำละ
ก็ว่าไปจกตัวใดกับบ่พลาดนี่ไงวะ
ต้องเอาหมอแท้เขามาตรวจล้วงไอ้แท้อันนี้จับพับพับมึง
แม่นางครับแม่นางควายตะบุญครับ บ้านสักหลง นางพ่อกันเป๊ะเลย
คอยอันตัวนี้
ตัวนี้มันคืองามไหมเนี่ย
เจ้าขึ้นไปหมดนั้น
คอย คอย โอ้ทรงผมคือจังอะ
โอ้หน้าตาลูกเบิ้มเลย
เอา 125,000นะว่าทีนะ
อ้าว
หืม
ร้องร้องร้อง
ราคาร้องไว้125,000ครับ
สี่ตัว
4ตัวแม่นาง
แม่งน้องอีน้องเป็นผู้บุกมานะ
สูงเฉลี่ยอยู่ประมาณ125บาทเดี๋ยวเนาะ
กูล่ะ
124 125
ลบใส่กันดีจังวะ
มา
โอ้คุณ
พวกเขาตัวนี้เขาเป๊กเลยเนี่ย ตัวนี้เขาที่เป็นคาราบาวแล้ววะง่ายขึ้นนะ ควายแม่นางครับใครหาควายแม่นางไปเลี้ยงครับ พอดีครับเนี่ย4ตัวเลี้ยงได้พอดี พอดีข้อหนึ่ง125,000 บาท ถ้าแยกเป็นตัวตัวอะไรจากบ้านเนี่ยเอาเจ้าของมาคิดมันด้วยคิดกันด้วย คำนวณด้วย
โอ้เนี่ยเป็นตัว
30,000
ก็30,000ปลายไปเลย
30,000ไปแล้ว
เพราะว่า
ตัวละ32,000
ตัวละ35,000
32,000
หาแยกนะ
เลือกเอา
อ้าว
32,000เลือกได้
ตัวแม่นี่ก็32,000เดียว
แม่น
30,000ตัวละ32,000ถูกๆครับ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ บ้านสักหลง
คนนั้นไปเห็นให้
ย้อนแสงวะ
เขาว่านั่นเลยเนาะที่ว่าเขาเอา มันแม่น
ถอยถอยถอย ทางนั้นบ่เห็น นี่ครับแม่นาง
ลง
ตัวนี้สวยมากครับเนี่ย
มาก็ได้
ขนดอกเหลาทอง
มาแจ้งที่ เราไทยดีอยู่
เนี่ยจะพลาดแล้ว
โอ้ยกินพี่น้อง
<laughs> นี่ครับแม่สวยๆครับ
ป้าคือโต
แม่นางแม่นาง
ป้าได้อยู่มาคือ
ป้าได้ดีเนี่ย
แต่ตัวนี้สวยกว่าครับสวยสุด หางดกดำ
มาอม
ดี
โอ้เนื้อ
นี่ครับ แม่นาง
แรงไว้แล้ว
สูง125
ตู้เย็นนะมันเป็นยังไง
เย็นอยู่แบบ
แข่งเกียร์เนาะ
ตัวละ32,000แม่ใหญ่ก็32,000
เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันแข็ง
เอามันก็ มันเก็บความเย็นได้อยู่มัน
ราคาเกษตรกรครับ
เห็นบ่อป่ามันนะเอาขวดไปตั้งฟ้าอะไรอ่ะมันอ้าก่อนนะ
รู้มา
ลูกอ่ะตัวลูกเนี่ย
โอ้ยน่าขายเนี่ยหรอแม่งยกควงให้มันเป็นลายมันงามดิ
มันได้
งานอยู่นะ
ใครสนใจควายไปเลี้ยงครับยกคอก
นี่
<coughs> ยก4ตัวนี้เป็นฝูงหนึ่งพอดีครับ
ไปเองจ้ะ ไปประโยชน์เจ้า
125,000 บาท
4-5 พันเจ้าหลงก็ว่าไปอีกไหม
ไก่แต่เว้ย
แม่นางตัวนี้สวยครับ
สวยสวยลูกมันเลยนั่นนะ
ขนดอกทอง ลูกมันเทีย
ตัวฮันลูกมันนะ
ลูกบ๊บ
มันติดซอดลูกเบิ้มมาเลยแต่บรู้
เรา เบิ้มมาแล้วเดี๋ยวเบิ้ม
ลู
ลูกหลานเบิ้มมา
กสาวเบิ้ม
ไม่เป็น
บ้านไปเถอะนะแต่เต้ก็บ่เห็นเลยนะ แต่ว่าลูกบักแดงก็ได้
ราคาถูกๆครับ
มาซุ่มเลยล่ะมันดีกว่าลูกเบิ้มเขาคนตัวนะ
125,000 บาท4 ตัว อัตลักษณ์ครบทุกตัวครับ
โอ้ตัดตรงให้เนี้ยขึ้นตัดให้เนี้ยแบบนี้
แม่นาง แม่นางแม่นาง
ขึ้นตัด
แม่ใหญ่
สาย
นางนี่สวยครับ
เวลาเที่ยงคือกิน
เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยครับ
ละซื้อ
ช่อง Angkor King channel ครับมีวัวมีควายครับ เจ้าของควายขายเองทุกตัวครับ
เฮ็ดได้กินทุกวัน
125,000
กินเอามาแล้วไหม
ใครหาควายไปเลี้ยงอยู่ ราคานี้ได้เลยครับ บริการส่งทั่วไทย
เนี่ย725นะบริการส่งเข้าไทยนะ
เอา ค่าส่งเพิ่นสิคิดอีกเลยไหม
กำไร หัวตัวนั้นน่ะ3500
มารับชมฝากกดติดตามนะครับช่อง Angkor King channel ครับเจ้าของ
มันไม่
มีวัวมีควายหลายร้อยตัวแล้วครับ เจ้าของขายเองทุกตัวครับในช่อง
ไปเบิด
ไปหยัง
เอาไว้ติดกระเป๋าเนี่ย
เรามารับชมก็ทักทายกันมาทางคอมเมนต์ได้ครับ
ใส่ไปมันไว้นะนี่ไว้ กระเป๋า